วันนี้ก็มาในคอนเซปต์เหมือนเดิมเลยค่ะน้องเบนรถสวยถูกดีนะคะมาฝาก ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะก็ Corolla Altis นะคะรถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถูกด้วยสวยด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นรถแบรนด์ตลาด ถือว่าวิ่งน้อยนะคะบ่งบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษารถมาเป็นอย่างดีข้างในรถสะอาดสะอ้านน่าใช้มากนะคะทุกคนแล้วอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยน้องเบนได้ test แล้วนะคะทุกคนพร้อมใช้งานมากๆเลยนี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายมากๆเมื่อกี้สตาร์ทรถแป๊บเดียวนะคะแล้วก็เสียงนี่ยังคงเดิมมากๆนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้องเบนนะคะที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel ค่ะวันนี้ก็มาในคอนเซปต์เหมือนเดิมเลยค่ะน้องเบนรถสวยถูกดีนะคะมาฝาก ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะก็ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ปี สองพันแปด นะคะคันนี้บอกเลยว่ารถสวยๆถูกๆราคาประหยัดประหยัด นี่น้องเบนเอามาฝากกันนะคะสำหรับคันนี้โอเคเนาะเดี๋ยวขอแจ้งราคาเลยแล้วกันเพราะว่าเปิดคลิปมาขนาดนี้แล้วทุกทุกท่านคงจะอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะคันนี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะฟังไม่ผิดนะคะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะซื้อสดก็ดีไม่มีแวตเพิ่มนะคะหรือจะซื้อผ่อนก็ได้ผ่อนได้สบายๆยาวๆแปดสิบสี่งวดนะคะมาดูว่าคันนี้จะน่าใช้ขนาดไหนอ่ะโอเคสังเกต นี่เลยนะคะบอดี้เป็นไงคะ สังเกตด้วยตาเปล่าเลยก็อ่ะเอาง่ายๆเนาะสังเกตด้วยตาเปล่าก่อนอันดับแรกนะคะเท่าที่เห็นเนี่ยความสวยความเดิมนะคะคันนี้ก็ให้ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคันนี้เนาะบางอย่างก็ตามสภาพการใช้งานแต่เราเก็บงานทำสปามาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้สวยมากนะ สีเนี่ยแทบจะไม่ได้ทำเลยนะคะแทบจะไม่ได้เก็บงานในเรื่องของสีเลยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเจ้าของเดิมนั้นดูแลมาอย่างดีนะคะมาดูในส่วนของด้านหน้าเลยแล้วกันนะคะ นี่ด้านหน้า ซูมเข้ามาใกล้ๆนะคะในส่วนของแก้มข้างหรือแม้กระทั่งฝากระโปรงนะคะทุกคนอยากให้เห็นว่าไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีรอยขนแมวใดๆทั้งสิ้นนะคะคันนี้สวยกริบเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะเป็นแบบสองชั้นนะคะสีออกเป็นสีสีเทาเข้มๆจะจะแบบใกล้ไปในทางสีดำแล้วแหละ ตัดกันก็ถือว่าสวยเลยแหละสวยเลยทีเดียวนะคะนี่ในส่วนของไฟหน้านะคะก็มีในส่วนของกรอบมาให้นะคะกรอบเนี่ยก็เป็นสีโครเมียมนะคะทุกคน ทุกอย่างนะคะชิ้นส่วนเนี่ยก็คือว่าสวยเดิมจากโรงงานนะคะทุกคนคันนี้โอเค ไปแบบสบายๆนะคะวันนี้ในส่วนของล้อนะคะล้อก็จะเป็นล้อแม็กของเขาเลยนะคะเขาเรียกว่าสีเทานะคะคันนี้สีเทา ยางก็มาแบบใหม่ๆเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ก็เนี่ยดูจากขอบสะพานยางตรงนี้นะคะ ก็ยังนิ่มอยู่แล้วก็เป็นยางใหม่ด้วยนะคะ สังเกตเห็นคันนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แบบยาวๆเนี่ยปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ ใช้ได้แบบยาวๆนะคะ ขอบยางอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะคะ คันนี้เขาเรียกว่าล้อแม็กอลลอยล้อแม็กอลลอยขอบ สิบห้า นะคะ โอเค คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วนะคะ คันนี้ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างอะกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้เก๋ๆแบบนี้เลยกรุบๆนะคะ คันนี้ก็รุ่นตัวท็อปเนาะก็จะมีมาให้ เก็บรายละเอียดนิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ ในส่วนของ เขาเรียกว่าประตูด้านข้างนะคะ ก็มีลูกเล่นมาให้ตรงนี้ มีเอ่อเขาเรียกว่าลายโครเมียมตรงนี้มาให้ มองมาไกลๆเนี่ย เวลามันสะท้อนกับแสงเนี่ยสวยกริบเลยนะคะ นี่ ไฟเลี้ยวในส่วนของนี่เลยมือจับนะคะ มือจับก็เป็นโครเมียม และที่สำคัญ คันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ นี่ All New Corolla Altis นะคะ เขาเรียกว่ามือจับแบบโครเมียมนะคะ ตรงนี้ก็กันในส่วนของเวลาที่ผู้หญิงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย เล็บยาวนะคะ สอดประตูเข้าไปหรือสอดอย่างนี้ก็ช่างนะคะ มันจะโดนตัวรถตรงนี้ก็ถือว่าป้องกันไม่ให้โดนตัวในเรื่องของสีเข้าไปกินของตัวรถนะคะ นี่ เปิดแบบนี้เลยนะคะ อ่ะโอเค ยังไม่จบในเรื่องของประตูด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแบบโครเมียมมาให้สวยๆแบบนี้มาให้นะคะกันสาดจากโรงงานเดิมค่ะ อันนี้มีมาให้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ นี่อ่านี่ตกแต่งแบบสวยงามค่ะ คันนี้ด้านในเขาเรียกว่าหุ้มหนังมาทั้งคันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีดำไล่สีเฉดสีตัดลงมาเรื่อยๆนะคะ เขาเรียกว่าเป็นสีเบจเนาะเป็น two-tone เดียวกัน ตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาล แต่ว่าไม่ได้น้ำตาลเข้มมาก แต่เป็นสีน้ำตาลที่ค่อนข้างสวยเลย แล้วเวลาตัดกันเนี่ยสวยหรูนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยหรูประหยัดน้ำมันด้วยนะคันนี้แล้วก็ราคาถูกๆด้วยนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวน้องเบนจะพาไปดูในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ โอเค ด้านหลังตัวรถเขาก็จะมีสัญลักษณ์นี่เลยค่ะ โลโก้ของ Toyota มีรุ่นบอกนะคะ หนึ่งจุดหก จี อย่างที่บอกไปตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดเลย Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะเนี่ย Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กรอบไฟของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกรอบไฟโครเมียมมาให้ รอบคันเลยก็สวยงามนะคะคันนี้สวยงาม แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังแบบนี้เลยสีเดียวกับตัวรถ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกๆท่าน นี่เวลารถเบรกเนี่ยรถคันอื่นก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ เพิ่มความ ปลอดภัยไม่ให้รถคันอื่นชนท้ายเราได้อย่างง่ายๆปึ๊บเปิดเข้ามานะคะอันดับแรกค่ะอย่าเพิ่งไปไหนค่ะขออนุญาตให้ดูในส่วนของน็อตตัวนี้ก่อนนี่น็อตตัวนี้นะคะทั้งสองข้างเลยไม่มีรอยแกะนะคะบ่งบอกว่ารถไม่เคยชนมานะคะไม่เคยโดนชนชนท้ายหรือถอยชนใดๆทั้งสิ้นยังไม่มีรอยแกะฝากระโปรงทำสีรอยแกะออกไปทำซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่ในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังของเขานะคะด้วยความที่ว่าเขาเป็นรถ SEDAN นะคะทุกคนก็จะมีความความลึกนะอะ นี่นะคะทุกคนอันนี้คือแขนน้องเบนยังไม่ได้สุดนะหรือว่าเราอาจจะเป็นคนที่แขนสั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าก็ยังเหลืออีกเยอะเยอะอยู่นะคะทุกคนเก็บของได้อย่างเยอะๆแบบเยอะอะเอาก็ให้ความเยอะแล้วกันนะคะนี่แล้วก็ดูในส่วนของข้างล่างแล้วกันนะคะมีแผ่นรองไม้นะคะตรงนี้เป็นแผ่นรองพลาสติกเป็นของเขาเลยนะคะ Altis นะคะตรงนี้รองกันเปื้อนนะคะไม่ต้องกลัวว่ารถจะเปื้อนนี่ นี่ให้ดูหน่อยค่ะรถล้ออะไหล่นั่นใหม่มากๆอุปกรณ์แม่ลงแม่แรงตรงนี้ครบเรียบร้อยนะคะพร้อมใช้งาน สองหมื่นเก้าพัน บาทเอาไหมคะราคานี้ถูกมากๆเลยแล้วก็ได้รถสภาพนี้ สภาพสวยเลยนะคะปุ๊บ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านในกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะแต่จะให้ดูเป็นไงบ้างคะฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ก็กันสาดมาให้ครบเรียบร้อยนะคะทุกอย่างครบสมบูรณ์พร้อมใช้งานน่าใช้มากๆเลยนะคะคันนี้ นี่ข้างในสวยมากๆทุกๆท่านเป็นสีเขาเรียกว่าสีเบจนะสีแบบ อารมณ์สีจะไล่สีโทนเดียวกันกับสีตัวรถภายนอกนะคะให้ความหรูแล้วก็เป็นสีที่ให้โทนอบอุ่นสไตล์รถบ้านรถครอบครัวนะคะ ปึ๊บ ข้างในเป็นเบาะหนังนะคะทุกๆท่านคะ แล้ว นุ่มนะคะนุ่มมากๆนะคันนี้นั่งสบายเลยแหละ โอ้กว้างนะคะทุกๆท่านแล้วก็ เบาะค่อนข้างที่จะนุ่มเลยนะคะตกแต่งดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยเพดานด้านบนเป็นไงบ้างคะเบนกล้องให้ดูหน่อยค่ะเพดานด้านบนนี่สะอาดสะอ้านนะคะสวยงามยังไม่มีรอยเปื้อนนะคะรถปี สองพันสิบแปด นะคะทุกคนนี่ ปุ๊บ ขออนุญาตสำรวจเลยแล้วกันว่าด้านหลังของตัวรถเขามีอะไรมาให้นะคะก็ตามมาตรฐานรถไซส์ทั่วไปนะคะข้างหลังเป็นเบาะหนังแล้วก็นี่เลยค่ะ มีช่องเก็บของใส่ของมาให้นะคะในส่วนของประตูด้านในส่วนของประตูอ่ะโอเคค่ะขอขอให้ดูตรงนี้หน่อยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือน็อตนะคะที่สีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ พร้อมใช้งานค่ะ ตกแต่งด้วยลายไม้อย่างที่บอกนะคะ ทั้งสี่ด้านสวยมากๆ ตรงนี้สามารถใส่แก้วน้ำหรืออุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นที่คุณอยากจะใส่ได้เลย ปุ๊บ ข้างๆตัวรถก็สวยหรู อ่า มาชมในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านหน้าอ๋อไม่ใช่สิ ไม่ใช่ห้องผู้โดยสารนะคะ ในส่วนของคนขับค่ะ นี่เลย เป็นยังไงบ้าง ชอบกันหรือเปล่านะคะ ถือว่าสวยเลยนะคะ ทุกท่าน แล้วก็เป็นเบาะที่ค่อนข้างนั่งสบายเลยนะคะ ดูจากการเอ่อเขาเรียกว่าเบาะเนี่ยรับสรีระได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ น้องเบนเชื่อว่าถ้าขับไกลๆนะ ขับไกลๆออกต่างจังหวัดเนี่ย ไม่เหนื่อยนะ ทุกคน ร้อยสองร้อยกิโลนี่ไม่เหนื่อย เครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ คันนี้ ในส่วนของแผงคอนโซลตรงกลางค่ะ ตกแต่งด้วยลายไม้เช่นเดิมค่ะ แล้วเป็นลายไม้ที่สีไม่ได้อ่อนมาก เพราะว่าด้วยความที่ว่าน้องเบนคิดว่าเขาน่าจะทำมาแบบสีโทนประมาณนี้สวยแล้ว ตรงนี้อ่ะก็คือสีภายในตัวรถค่อนข้างที่จะอ่อน พอตัดกับสีลายไม้ตรงนี้มันทำให้ดูสวยขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ คันเกียร์ของเขาก็เป็นคันเกียร์แบบขั้นบันไดนะคะ เป็นเกียร์แบบ หนึ่งจุดหก เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะคันนี้ โอเค แล้วก็ในส่วนของแอร์ ในส่วนของพัดลมตรงนี้ก็ยังเป็นแบบแมนนวลอยู่นะคะ ทุกๆท่าน เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วก็ดูออปชันภายในที่เขาให้มาว่าทุกอย่างที่เขาให้มาเนี่ยยังพร้อมใช้อยู่หรือเปล่านะคะ กับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี สองพันแปด คันนี้นะคะ โอเค อืม เป็นไงบ้างคะในส่วนของเสียง ขออนุญาตเปิด ปึ๊บ พัดลมแอร์ โอเค เป็นไงบ้าง กำลังมา โอ้ เย็นฉ่ำเลยนะคะ ทุกๆท่าน ขอให้ดูในส่วนของหน้าจอนะคะ นี่ อย่างที่บอกนะคะ รถทำสปามาให้เรียบร้อย คันนี้พร้อมใช้งานนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ภายในตัวรถคันนี้พร้อมใช้งาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แอร์เย็นเฉียบเลยนะคะ แล้วก็ให้ดูในส่วนของเลขไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่ง แสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด กับรถปี สองพันแปด นะคะ เฉลี่ยแล้วในแต่ละปีนี้ถือว่าวิ่งน้อยนะคะ ทุกคนวิ่งถึงหมื่นไหม ประมาณเกือบเกือบหมื่นเนาะหรือว่าไม่ถึงหมื่นประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าวิ่งน้อยนะคะ บ่งบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษารถมาเป็นอย่างดี ข้างในรถสะอาดสะอ้านน่าใช้มากนะคะ ทุกคนและอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยน้องเบนได้ test แล้วนะคะ ทุกคนพร้อมใช้งานมากๆเลย นี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายมากๆ เมื่อกี้สตาร์ทรถแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็เสียงนี่ยังคงเดิมมากๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ รถปี สองพันสิบแปด จะน่าใช้ขนาดไหน ห้องเครื่องยังเป็นยังสมบูรณ์อยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่ะโอเค เป็นยังไงบ้างคะห้องเครื่องนี่เลย สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ดูได้เลยตรวจสอบได้เลยนะคะ ตรงฝากระโปรงเนาะนี่ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็ตามสไตล์เดิมนะคะ ก็คืออยากให้ดูในส่วนของน็อตนะคะน็อตตัวนี้แล้วก็น็อตตัวด้านในนะคะ นี่ ไม่มีรอยแกะนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะคันนี้อย่างที่บอกไปรถสภาพเดิมๆสวยเดิมนะคะ เป็นไงบ้างคะในส่วนของห้องเครื่อง ถูกใจไหมคะกับ Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้ คัดสรรมาให้เรียบร้อยนะคะทุกๆท่าน ขออนุญาตก่อนอืม อืมในส่วนของห้องเครื่องก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าที่สำคัญนะคะ รถคันนี้คือรับประกันเลยนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดเลยนะคะ เราคัดสรรมาเพื่อทุกๆท่านแล้วนะคะ กับเจ้าคันนี้นะคะ จะบอกว่าราคานั้นถูกมากๆ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ทุกท่าน สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้สามารถผ่อนยาวๆได้ แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ เริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถูกสุดๆเลยนะคะ ทุกท่าน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักหาน้องเบนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ นะคะ เบอร์นี้นะคะ ย้ำอีกทีค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะคะ ไม่อยากไลน์ก็โทรมา หรือถ้าไม่อยากโทรก็ add ไลน์แล้วก็แชทมาก็ได้นะคะ น้องเบนพร้อมให้ข้อมูลนะคะ ในส่วนของเงื่อนไขท่านจะซื้อในส่วนของเงื่อนไขไหนก็ได้นะคะ ขอแค่มาปรึกษากันก่อนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนออกรถได้นะคะ ทุกๆท่าน สำหรับวันนี้นะคะ น้องเบนก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันแปด นะคะ กับราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะพารถสวยๆ ราคาถูกๆ ผ่อนสบายๆ เงินเดือนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาท ก็สามารถที่จะผ่อนรถได้อย่างสบายค่ะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆท่าน อ้าวแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ